ส่งท้ายปิดตลาดกับข้อมูลคุณกรภัทร วรเชษฐ์นั่นเองนะคะ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับแฟนสวัสดีแฟนรายการ Business Line Live ด้วยนะครับ
ไปตัดผมมาเหรอคะเนี่ย
เอ่อ บรรยากาศของตลาดภาคบ่ายนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
ประคองตัวในแดนบวกได้คือคือถ้าเซตเองเนี่ยปิดเหนือหนึ่งสามแปดหกวันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าสวยมากก็
อ๋อตัวนี้แปดเจ็ดเนาะอืม
เออถ้าสวยมากก็หนึ่งสามแปดเก้าครับก็ลุ้นกันแล้วกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าโมเมนตัมโดยรวมภาคบ่ายเองเนี่ย เอ่อเซตของตัวหุ้นที่เราคุยกันภาคเช้าโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าประคองตัวได้ค่อนข้างดี กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ Consumer Finance Rebound ขึ้นมาแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับค้าปลีก
ค่ะ โรงพยาบาลอืม
นะครับอืมก็ถือว่า
ค่ะ
ถือว่าถือว่าทำได้ดีนะครับเอ่อภาคบ่ายเอง มีเรื่องอะไรคุยกันบ้างเนี่ยจริงๆผมไปดูตัวเลขหนึ่งมานะครับเอ่อ พีเอ็ม
ค่ะ
ไอ ภาคบริการฝั่งยุโรปเขาเพิ่งรายงานตัวเลขเดือนมกราคมกันถือว่าดีนะครับ
อืม ค่ะ
ของสวีเดน <laughs> เราไปดูถึงสวีเดนกันแล้วเหรอสวีเดนตัวเลขเร่งขึ้นนะครับ
อืม
ห้าสิบเอ็ดจุดแปด
ค่ะ
เป็นระดับขยายตัวนะครับแล้วก็ในส่วนตัวสเปนนะครับ
อืม
เอ่อ เอช ซี โอ บี Spain Service พี เอ็ม ไอ เนี่ยตัวเลขออกมาที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ก็ขยายตัวเร่งขึ้นนะจากเดือนก่อนที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนตัวอิตาลีเองเนี่ยนะครับตัวเลขก็เดือนก่อนเป็นหดตัวนะครับเดือนต่อเป็นหดตัวนี่สำคัญนะครับเอ่อเดือนมกราคมเนี่ย
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ตัวฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศส เอ่อตัว service เขาเนี่ยยังเป็นระดับหดตัวอยู่แต่ว่าเร่งขึ้นจาก สี่สิบห้า มา สี่สิบห้าจุดสี่ นะครับในฝั่งเยอรมันนะครับก็ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ Service เขา เดิมทีก็เป็นหดตัวอยู่ สี่สิบเจ็ดจุดหก เอ่อเดือนก่อนนะครับเดือนธันวาพอมกราเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับอันนี้มันเป็นภาพที่ imply ภาพอะไรที่มัน imply ว่า อุตสาหกรรมภาคบริการในยุโรปกำลังกระเตื้องขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่า เอ่อ พี เอ็ม ไอ Service ของยูโรโซน ในภาพรวมตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสี่ แล้ว นะครับก็คือใกล้ๆจะเป็นระดับการขยายตัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเอ่อบรรยากาศของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยรวมเนี่ยนะครับที่เราเคยบอกไปว่าตัวเลขปีนี้ภาคท่องเที่ยวมันจะเริ่มฟื้นขึ้นมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่ามีสัญญาณที่ดีนะครับส่วนหุ้นไทย ที่อิงโครงสร้างภาคบริการในยุโรปนะครับก็ชัดเจนว่าเอ่อท่องเที่ยวก็ตรงๆคือมินนะครับอันนี้ก็ลองจับตาดูกันนะครับผมว่ามินเองก็
ค่ะ อืม
เอ่อปีนี้เป็นปีที่น่าจะเห็น upside ทั้ง รายได้จากตัวฝั่งยุโรปแล้วก็ในขาของตัวไทยด้วยนะครับอันนี้ก็คงเป็น
ค่ะ
อัปเดตข้อมูลนะครับเป็น fact เพิ่มเติมให้นะครับในช่วงภาคบ่ายวันนี้ ส่วนตัวเซ็ตไทยนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะบรรยากาศโดยรวมก็เดี๋ยวลุ้นกันนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้เราจะปิดได้บวกมากบวกน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าปิดเหนือเอ่อหนึ่งสามแปดเก้าได้ผมว่าวันพรุ่งนี้เซ็ตน่าจะไปต่อนะนะครับวันพรุ่งนี้กรอบดัชนีอยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์เก้านะครับกับแนวรับอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้เป็นมุมมองในวันพรุ่งนี้ครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะคุณคุณเอ๊ะอยากมีอะไรใหม่ๆไหมในการพูดคุยบรรยากาศตอนนี้นะฮะ
ครับ
พี่มีคำแนะนำ
อยากมีอะไรใหม่ๆ ครับอะไรดีพี่
<laughs> เขาบอกว่า
ให้คุยเรื่องอะไรพี่
นักลงทุนชาวจีนนะฮะใช้เพจสถานทูตสหรัฐระบายความโกรธปมหุ้นตกเศรษฐกิจซบที่จีนนะฮะ
อ๋อครับอืม
อืม
หุ้นเรื่องจีนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ตลาดหุ้นจีนกับฮั่งเส็งวันนี้นะครับก็ตลาดหุ้นจีนลงไป
อืม ดี เอสไอ
ช่วงเช้าเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าช่วงบ่ายจะเห็นว่า
ค่ะค่ะ
rebound มาลบน้อยลงนะครับลบมาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนตลาดหุ้นฮั่งเส็งเองเนี่ยถ้าดูไปดูแท่งเทียนก็เป็น candle แท่งบวกคือแท่งเขียวอะนะครับเมื่อเช้าก็ลงไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆสุดท้ายก็เอ่อน่าจะปิดตลาดไปแล้วนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับปิดตลาดไป
ค่ะค่ะ อืมปิดบ่ายสาม
ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าปิดลบน้อยลงจากภาคเช้านะครับอืม อันนี้ก็เป็นภาพที่ หุ้นฮ่องกงจีนนะครับยังคงติดลบอยู่นะครับแล้วก็ในแถวๆละแวกบ้านเราอย่างคนที่ลงแรงก็จะเป็นตัว Straits Times ของสิงคโปร์นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ส่วนไทยนะครับตัวฟิลิปปินส์ก็ยืนยืนบวกได้หน่อยๆนะครับ
ก็ยืนยืน ค่ะ
อินเดียก็บวกได้นิดๆนะครับส่วนอินโดนีเซียวันนี้เข้าใจว่า Sell on Fact จี ดี พี ออกมาดีกว่าตลาดคาด โดน take ออกมาหน่อยๆนะครับผมครับ
อืม <laughs> ข่าวดีก็โดน take เหมือนกันข่าวร้ายก็โดน
ครับ
ขายเหมือนกันยกเว้นไต้หวันเนาะ
ครับ
เว้นแต่ไต้หวันที่ยังดูเป็นเบา
เออเวทไต้หวัน วันนี้ก็คือบวกต่อเกือบจะ เกือบจะ break record high เขาด้วยนะ record เขา
ๆอืม
high เขาอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดสี่อ่ะ นะครับ
ค่ะค่ะ
อืม อืมเกือบจะ break record high ด้วยนะสำหรับตัว
อืม ใช่ไต้หวันไต้หวัน
weighted ไต้หวันนะครับ
อยู่ที่หมื่นเท่าไหร่
อ๋อขออภัยเออมันมีมันมี
หมื่นแปด
ระดับ all time high สูงกว่านี้อ๋อโทษทีครับอ๋อมีระดับ
อืม
all time high สูงกว่านี้ช่วงประมาณ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะตอนนั้นมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย
ค่ะค่ะ
อ๋อโอเคนะครับเกือบจะ break high ของของปีนี้นะครับอืมก็เหลืออีก
ทะลุสอง หมื่น อืม
อีกสามร้อย สี่ร้อยจุดนะครับ record high อยู่ตรงนั้น
ค่ะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าโครงสร้างตัวเกาหลีไต้หวันจริงตอนนี้มันอยู่ในจุดที่
อืม
เขาได้ประโยชน์เชิงบวกจากต่อภาพของตัว semiconductor ที่มัน เห็นสัญญาณตัวออเดอร์นะครับเดือนมกราคมที่มันโตเยือนเยียเป็นครั้งแรกตั้งแต่กลางปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง อันนี้ก็เป็นอานิสงส์บวกมาที่ตัว semiconductor บ้านเราด้วยวันนี้เราเห็นว่า เดลต้า
ค่ะ
ฮาน่านะครับ เค ซี อี ก็ถือว่า perform ดีนะแต่ตลาดเองเนี่ยเลือกที่จะเก็งในขาของตัวเอ่อสมาร์ทโฟนเพราะว่า
อืมค่ะ
Product ที่ไปกับตัวสมาร์ทโฟนเองมันเร่งตัวกว่าเพราะฉะนั้นฮาน่าเนี่ยจะวิ่งแรงกว่าตัว
ฮาน่า อืม
เค ซี อี ตอนนี้นะครับแต่จริงเดลต้าเองก็ ก็ควรจะได้ประโยชน์เหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าสภาพการเก็งอะไรแบบนี้แสดงว่าตลาดเองก็อาจจะยัง selective ยังไม่ได้แบบว่าเอ่อมี confidence มากว่ามันจะต้องแบบเข้าโหมด bull เพราะถ้าเป็นโหมด bull เดลต้าต้องวิ่งแรงกว่านี้นะนะครับผมอืม
อืม ค่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ก็ไม่บูนะตลาดหุ้นไทยก็ดูจากเดลต้าเองยังไม่ขยับนั่นเองนะคะ
อืมครับใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็ตลาดหุ้นไทยก็รอประเด็นเรื่องราวของกนง.นะฮะ <laughs> ว่านโยบายดอกเบี้ยชัดเจนแบบไหนแล้วก็เรื่องราวของเงินเฟ้อก็จบไปแล้วนะคะเงินเฟ้อไทยติดลบ อืมในส่วนของหุ้นไอตัว Consumer Finance ที่คุณเอสพูดถึงก็คือตัว เอ็ม ที ซี ใช่ไหมฮะที่
ครับ ครับ เอ็มที
เอ่อเป็น
ซีนะครับ
top pick อืม
ใช่ เอ็ม ที ซี ก็ค่อยๆซิกแซกขึ้นมานะครับ ก็ ดู support range สี่สามเจ็ดห้า นะครับ ผมว่ารอบนี้เขาดู โครงสร้างดูโอเคนะนะครับ แล้วก็ดู สี่หกไว้คือถ้าผ่าน
ค่ะค่ะ
สี่หก ผมว่า น่าจะเป็นรอบกลับของจริงนะครับ แต่ว่าต้องเบรกสี่หกก็ไปยืนให้ได้ก่อน
ค่ะ
ก็ค่อยให้ดูกันแล้วกันนะครับอืมสำหรับตัว
ค่ะ อ่ะ
เอ็ม ที ซี ส่วนโรงไฟฟ้าก็ บีกริม
มามา
บีกริมวิ่งดีเนาะเออแล้วก็ จี พีเอสซี
อ่าฮะ
ที่เรา
ใช่ใช่
ชอบก็
อี เอ ก็มานะอืมอืม
ก็ขยับขยับนะครับเออ อี เอ ก็มานะครับ
เนี่ยเนี่ยกดโดนกด
แต่คือถ้าเราถ้าเราดูโครงสร้างราคาเนี่ย อี เอ็ม เพิ่งงัด ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นิดๆ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าดูโครงสร้างราคาเห็น จี พี เอส ซี กับตัว บี กริม เนี่ยมันมีการ form pattern ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นว่าเราดูโครงสร้างราคาที่มันสร้าง
ค่ะ
pattern ขึ้นมาก่อนเองเนี่ย ก็ต้องมองว่าเอ่อ จี พี เอส ซี กับ บี กริม เนี่ยเป็นตัวนำนะครับ เป็นตัวนำ อี เอ เพิ่งเอ่อเรียกว่า
ขยับ
เริ่มฟื้นตัว เริ่มฟื้นตัวนะครับ อืมเอ่อ อี เอ จะสวยก็ต้องผ่านนู่นนะครับ บริเวณ สี่สี่จุดเจ็ดห้า ได้ก่อนนะครับ อืม ค่อยๆดูแล้วกัน
โอ้ไกลไกลเหมือนกันอีกสี่บาทเลยเนาะ
ส่วน ส่วน จี พี เอส ซี เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเอง ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้าเบรกขึ้นไปยืนได้ก็
รอเบรกใช่ไหม
อืม ภาพระยะกลางเขาจะสวยมากๆแล้ว แต่ผมว่าต้องใช้แรงหน่อย คือต้องมี volume แน่นๆหน่อย ถ้า volume ยังไม่แน่นเนี่ยมันก็จะเล่นขึ้นสลับติดไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วน บี กริม เองก็คือฐานในการเกิดขึ้นเขาดูมั่นคงขึ้นอ่ะนะครับ แต่ว่า สามสิบจุดห้า สำคัญ ตรงนั้นถ้าเบรกได้ก็จะเป็น break out ที่สวยนะครับ ในแง่โมเมนตัมนะครับสำหรับตัว อุตสาหกรรม ไฟฟ้าบ้านเรานะครับโดยเฉพาะพวกโรงไฟฟ้า เอส ซี พี เนี่ยเราลองนึกภาพนี้ออกนะครับว่า โครงสร้างยิวลงเนี่ยมันเป็นภาพบวกตัวโรงไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรามีมาตรการช่วยเหลือ เรื่องค่าไฟกันเข้มงวดมากในช่วง quarter สี่นะครับ แล้วก็ที่ สามจุดเก้าเก้า หลายคนจำได้นะครับ พอ quarter หนึ่งจนเหลือเมษาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ และหลังจากนั้นเองเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ จะเป็น สี่จุดสองแปด อะไรก็ตาม นั่นหมายความว่าเอ่อ รายได้จากตัว ไอ ยู นะครับของพวก บี กริม จี พี เอส ซี เนี่ยมันก็จะเร่งขึ้นนะครับ เอ่อแต่จริงรอบนี้มันมีอะไรที่แปลกกันวะนะครับ คือตลาดเองเนี่ย เหมือนค่อยๆเลือกเป็นรายตัว <coughs> นะครับ เพราะจริงๆแล้ว GULF เองในเชิง fundamental มันก็ควรจะต้อง reaction ดีนะ แต่ GULF เองยังเล่นแบบไม่มาเนี่ยนะครับ ก็ซ้อนว่าตลาดเองเนี่ย มันยังไม่ได้ bullish มากนะครับ ลักษณะของตลาดเอง เอ่อเลือกธีมเลือกอุตสาหกรรมที่ดูเหมือนจะ มี outlook ที่ดีแหละนะครับ แต่ตัว ตัวไหนที่ต้องใช้เงินหนักหน่อย <laughs> มากหน่อยเองอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ไปโฟกัสมาก เราเห็นว่าเอออย่างเดลต้าเองจริงๆมันควรจะ perform กว่านี้นะครับ เพราะว่า เอ่อโครงสร้างของตัวอุตสาหกรรมที่มันโตที่มัน growth เองเนี่ยเดลต้าไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะเออแต่ว่าหุ้นมันไม่ค่อยขยับเนี่ยเออแล้วมันไปขยับหนักที่ฮาน่าแสดงว่าเม็ดเงินมันมี
ค่ะ
limit ก็ ไป lead sentiment ตัวหลักๆ
อืม
ตัวที่มันอาจจะเบากว่าหน่อยนะครับคล้ายๆกันโรงไฟฟ้าเองจริง GULF ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ราคาจะหนักกว่าหน่อย <laughs> นะครับต้องใช้เงินเยอะหน่อยมันก็เลยอาจจะเป็นภาพที่นักลงทุนเองก็อาจจะมามองเนี่ย อะไรนะ บี กริม หรือ จี พี เอส ซี นะนะครับ
ตัวตัวเล็กอ่า
เออ หรือแม้แต่ตัวค้าปลีกเราก็จะเห็นเลยครับว่า จริงๆ
เป็นตัวตัว
เอ่อซี พี โอ ซี พี Extra เนี่ย Momentum Earning ดีทั้งคู่ใช่ไหมครับแต่เจนสังเกตไหมครับว่ามันขึ้นเป็นรายวันอ่ะ
ค่ะ
ซี พี Extra lead ขึ้นมานะครับแล้วก็พักแล้วก็สลับมา ซี พี โอ อันนี้ซ้อนว่าสภาพบรรยากาศการซื้อขายโดยรวมมันยังไม่ได้เป็นภาวะ bullish มาก หรือว่าเม็ดเงินเองก็ยังจำกัดอยู่ก็ค่อยๆ switch ไป switch มาแต่โดยภาพรวมก็ตัวที่ดี earning ดีก็ขยับขึ้น ส่วนพวกกลุ่มห้างนะครับกลุ่มพวก ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี พวกนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ที่ตลาดเองก็ยังไม่แน่ใจ นะครับต่อธุรกิจของ เอ่อ เซ็นทรัลกรุ๊ปในต่างประเทศนะครับก็เป็นที่มาว่าหุ้นมันก็เลยค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึงนะครับผม อืม
แต่โฮมโปรก็ตกนะฮะ
<coughs> ครับเนี่ยพี่มอนก็ดูโฮมโปร
ถ้าปิด ค่ะใช่ใช่
ร่วง ดูโฮม
มันเป็นเพราะอะไร
<laughs> ขยับบวกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เออนะครับ
มันเป็นตัวตัวนะฮะ
มัน มันเป็นตัวตัวเนี่ยครับมันเป็นตัวตัวมันยังเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้แบบว่าไป across the board นะครับแต่ในแง่ earning ก่อนแล้วกัน Home Pro earning อาจจะสู้ คิว สี่ นะอาจจะสู้ดูโฮมไม่ได้ด้วยนะพี่มอนเออนะครับเพราะว่าภาพของตัว
ค่ะค่ะ
same store sale อาจจะฟื้นช้าหน่อยๆนะครับแต่พอเรามองกลับไปว่าเอ๊ะ quarter หนึ่งเองเนี่ย มีมาตรการ Easy e-receipt ที่เรารู้กันว่าตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับจริงๆ quarter หนึ่งเนี่ยหลายๆตัว earning มันน่าจะ improve ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอรอจังหวะกันนิดหนึ่งนะครับ ครับผม
ค่ะ ทั้งที่มีความหมายใน
ครับพี่
quarter หนึ่งแต่ตัวพวกโฮมโปรพวกอะไรนี้นะ อี ดี สิบ นี่จะได้ผลหรือเปล่านะ <laughs> ตัวเอ่อ
ได้นะพี่
ตัวใหญ่เลยนะ
ได้พี่วันผมว่าน่าจะได้ได้ประโยชน์กันแหละแต่ว่า เอ่ออาจจะต้องรอ
อืม
หนึ่งก็คือ confidence ของ market ก่อน อันที่สองก็คือเอ่อด้วยความที่ earning เนี่ยนะครับ คิว สี่ หลาย ๆ ตัวยังไม่ได้ดีเมื่อเช้าเราก็คุยกันว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยในรูปแบบเนี้ยนะครับเอ่อ earning มันจะไม่ได้ดี ทุกตัวในแต่ละ sector เป็นแบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นดีเป็นรายตัว เพราะว่า earning bank มัน imply ภาพนั้นให้เราเห็นละบางตัว asset quality ดี บางตัว asset quality แย่ลงนะครับบางตัวสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เร่งขึ้น บางตัวสินเชื่อแย่ลงคุณภาพสินทรัพย์แย่ลงอะไรเงี้ยนะครับ ต้องบอกว่ากระจายแต่เราพอ break down ภาพบางอย่างได้เหมือนกันว่า จุดที่เป็นความเสี่ยงตอนนี้ก็คือ ตลาดรถยนต์มือสองที่ยังเป็นอะไรที่ <coughs> คาดการณ์ยากว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวพวก Hire Purchase เองเนี่ยยังเป็นอะไรที่เราคงต้องค่อยๆตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ เพราะว่ามูลค่าหลักประกันที่ด้อยค่าลงเองก็สะท้อนมาที่ตัวคุณภาพสินทรัพย์ที่แผ่วลงหรือแย่ลงนั่นเองนะครับผม
อ่าได้เพราะว่าหุ้นที่คุณกรภัทรพูดถึงนะบางตัวอย่างเช่นโฮมโปรนี่ก็ทำสถิติต่ำสุดในรอบปีอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้ นั่นเองนะฮะทุนเออก็แปลกดีนะ
อืม ครับ
อืม
ไม่แปลก <laughs> ไม่แปลกครับ
นะ <laughs> ก็ก็บอกรอ
เพราะหุ้นมันอยู่ในโซน low หลาย ๆ ตัวครับ อันนี้ไม่แปลก
เออ รอ e receipt e receipt ไม่แซบเลย
ครับผม
ได้ค่ะอ่ะไม่รู้ว่านักลงทุนในรายการไปซื้อของที่โฮมโปรกันหรือยังเอ่ยนะฮะ เพื่อเอา e receipt กันนั่นเอง ได้ค่ะคุณเอสส่วนทางด้าน เอส ห้าสิบหรือว่าในส่วนของทางด้านทองคำเหมือนเดิมใช่ไหมฮะคุณเอสจากช่วงเช้า
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอส ห้าสิบ เอ่อ
ยืนให้ได้ครับ
เอสสองสี่ ก็เนี่ยครับดู แปดสามแปด
แอบสามปี
นะครับ ยืนได้ก็โอเค
อืม
แต่จุด break out ก็คือ แปดสี่ห้า ครับ ถ้า break ได้โมเมนตัมจะดีนะนะครับ ก็ลองตามดูกันนะครับ
ครับครับ อืมเหมือนเดิม
ส่วนทองคำก็กรอบเดิมเลยครับผม
ค่ะค่ะได้ครับขอบคุณมากเลยค่ะคุณเอสขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะก็บรรยากาศก็ต้องเรียกว่าเงียบกริบในช่วงนี้ตั้งตัววอลุ่มตลาดด้วยนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ
ครับ สวัสดีครับพี่
สามหมื่น นะคะแล้วก็หุ้นหลักๆหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสตอรี่เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น